สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 20 มิถุนายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าปฐมบทของรัฐบาลใหม่ ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนั้นหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าโปรดทราบกกต.ประกาศรับรอง500 สสแล้วตั้งแต่เมื่อวาน 19 มิถุนายน 66 ในว่าปล่อยผีไปก่อนแล้วค่อยเรียกวิญญาณตัวที่ชั่วร้ายลงหม้อภายหลังซึ่งกกต.มีเวลา1ปีแบบนี้ต้องบอกว่ากกต.ทำให้ประเทศเสียโอกาสไปเปล่าๆกว่า1เดือนถ้ารับรองซะตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมป่านนี้ได้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลได้นายกชื่อพิธาเข้ามาบริหารกลิ่นหอมความเจริญฟุ้งทั้งประเทศไปแล้วแต่ก็เหวอเจริญช้าไปเดือนทั้งหลายทั้งปวงที่รัฐบาลประยุทธ์ลงหลักปักฐานไว้ทั้งบนดินใต้ดินบนฟ้าในอากาศและบนน้ำใต้น้ำยังคงใหม่นำสมัยไฮเทคพอให้รัฐบาลก้าวไกลเคลมเป็นผลงานได้อีกหลายปีหรอกเมื่อกกต.ใช้วิธีล้างป่าช้าต้นกรกฎาคมก็น่าจะเปิดสภานัดปฐมฤกษ์ได้ก็จะได้เห็นการเดินเกมชิงประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยใครจะเก๋าเกมและใครจะไก่อ่อนต้องตามดูกันเลยทีเดียวตัวประธานสภาที่เป็นประธานรัฐสภาด้วยนั้นไม่ใช่แค่ตัวชี้เกมรอบนี้หากแต่เป็นตัวกำหนดเกมและตัวแก้เกมการเมืองในเทอมเลือกตั้งใหม่ซึ่งจะมาถึงก่อน4ปีแน่ๆฉะนั้นตัวประธานสภารอบนี้มันมีวาระซ่อนเร้นชนิดปล่อยให้คนพรรคไหนก็ได้เหมือนที่ผ่านมาอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อเลือกประธานสภาได้แล้วขั้นตอนต่อจากนั้นจะเป็นการประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกจะมีพรรคไหนเสนอชื่อแข่งกับพิธาหรือไม่ตามปกติเพื่อความสวยงามตามระบอบก็จะมีเป็นสีสันแต่ในครั้งนี้2นักเสนอแข่งเพื่อไทยก้าวไกลสมประโยชน์กันอยู่อาจเสนอชื่อพิธาคนเดียวก็เป็นได้ฝ่ายค้านแน่นอนรวมไทยสร้างชาติตีตั๋วจองไว้ตั้งแต่เปิดหีบโน่นแล้วแต่เขาไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์แข่งแน่ก็จำไว้ละกันไม่ว่าใครจะแข่งกับใครหรือพิธาคนเดียวชนิดไร้คู่แข่งฉะนั้นจะต้องได้รับเสียงโหวตทั้งจากสสและสวรวมกันเกินกึ่งของทั้งสองสภาคือคนนั้นต้องได้376เสียงขึ้นไปถึงจะได้เป็นนายกถ้าจะถามผมแล้วพิธาจะได้เป็นนายกไหมโอ้ยขี้เกียจตอบเพราะฟันธงไปเรียบร้อยแล้วมั้งว่านายกคนที่30อักษรปหรืออักษรอคนใดคนหนึ่งจะได้เป็นนายกอักษรพไม่มีในพจนานุกรมทำเนียบนายกฉบับปี 2566 ระหว่างปกับอถ้าเทียบน้ำหนักเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ระหว่าง 40-60 แต่ถ้าพิธาได้เป็นนายกล่ะจะว่าไงก็ไม่ว่าไงพิธาจมูกยาวได้แล้วทำไมผมจะยาวเหมือนพิธาบ้างไม่ได้ถึงแก่แต่ก็หล่อกว่าพิธานะเว้ยป้าข้างบ้านบอกพิธา 1 ใน 500 สสที่กกต.จะประกาศรับรองเป็นทางการเมื่อวาน 19 มิถุนายน 66 แต่พิธาในฐานะพ่อของส้มทั้งจักรวาลกกต.ได้มอบ gift voucher อาญามาตรา 151 ไปแลกคุกได้ตุนไว้ในกระเป๋าล่วงหน้าแล้ว1ใบเมื่อกกต.รับรองเป็นสส 100% ในวาระเข้าชิงตำแหน่งนายกคนที่ 30 ในที่ประชุมรัฐสภาราวๆสิงหาพิธาก็น่าจะได้รับของขวัญอีกชิ้นก็ว่าการขาดคุณสมบัติผู้สมัครลงรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ก็ยังไม่ต้องซีดเดี๋ยวนี้หรอกกว่าคำร้องจะมีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความพิธายังมีสร้อยต่อท้ายชื่อว่าสสได้อีกหลายเดือนแต่ในสร้อยว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องเพ้ออย่างที่เคยบอกไปแล้วพิธาถ้าเป็นสินค้าการเมืองก็เป็นสินค้าชำรุดสินค้ามีตำหนิถึงสสโหวตให้แต่สวซึ่งเขามีทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิในภาระการทำหน้าที่กลั่นกรองยากมากที่เขาจะโหวตผ่านให้ประธานรัฐสภานำสินค้าชำรุดสินค้ามีตำหนินำขึ้นไปทูลเกล้าถวายเห็นหน้าชัยธวัฒน์เลขาก้าวไกลให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งคร่ำเครียดจังในขณะที่ปากวาจาเชื่อมั่นแต่แววตาอ่อนล้ารีโรยความหวังไปบอกธนาธรเพื่อนเลิฟเถอะจะเลือกทางไหนระหว่างเป็นพรรคแกนนอกนั่งเก้าอี้ประธานสภาแล้วยอมให้เพื่อไทยเป็นพรรคแกนในนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแบบนี้กำขี้ดีกว่ากำตดจริงไหมถึงยังไงก็ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลหน้าด้านๆหน่อยไปต่อรองขอกระทรวงดีๆที่อยากได้เพื่อไทยเขาคงสงสารบ้างหรอกหรือไม่เอาเลือดส้มไม่ยอมผสมเลือดแดงเมื่อไม่ได้เก้าอี้นายกก็พึงเชยก็ไม่เป็นฝ่ายรัฐบาลซะเลยจะดีกว่าไปเอาดีทางเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านผนึกกำลังรวมกับไทยสร้างชาติทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายรัฐบาลแทนผมว่าแบบนี้มันเป็นมิติประชาธิปไตยเต็มร้อยเลยล่ะก้าวไกลหน้าลองนี่ผมก็เรื่อยเฉื่อยไปงั้นเองไม่ได้หวังทางเป็นจริงเป็นจังอะไรหรอกเพราะในกลิ่นหอมความเจริญที่โชยมานั้นจมูกผมแยกแยะได้ว่ากลิ่นวินาศสันตโรแฝงมาด้วยแถมฉุนแรงขึ้นเรื่อยๆผมจึงไม่ค่อยยินดียินร้ายสักเท่าไหร่กับการเมืองเรื่องกบเลือกนายมาดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศโดยนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจัดประชุมผู้แทนอาเซียนชนิดไม่เป็นทางการและเชิญเมียนมามาร่วมจิบน้ำชาสนทนาวิสาสะกันด้วยเมื่อ 18-19 มิถุนาปรากฏว่าที่รัฐบาล8พรรคทั้งเพื่อไทยทั้งเป็นธรรมโดยการนวีผู้มีบทบาทแยกแผ่นดิน3จังหวัดใต้เป็นรัฐปัตตานีและอีกหลายแนวร่วมหอนกันขมว่าเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วกระทรวงการต่างประเทศเจ้ากี้เจ้าการอย่างนี้ไม่ถูกไม่ควรกลุ่มอาเซียนทั้งฟิลิปปินส์อินโดมาเลเวียดนามสิงคโปร์ต่างเมินที่จะมาร่วมช่างหน้าอับอายขายหน้านักฟังเผินๆใช่ต้องให้เป็นหน้าที่รัฐบาลใหม่เขารัฐบาลรักษาการไปเจรจาความบ้านความเมืองมันไม่ถูกไม่ควรแต่ถ้าใช้หัวใจไทยพูดแทนหัวใจทาสจะไม่พูดแบบนั้นควรต้องรู้เรื่องพม่าประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงหนึ่งในนั้นคือไทยเราเพื่อนอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์อินโดมาเลสิงคโปร์เวียดนามอยู่กันทางทะเลจีนใต้ไม่มีเขตแดนติดพม่าจึงไม่เดือดร้อนอะไรและรู้ไหมกลุ่มติดอาวุธรัฐบาลเงาขององซานซูจีที่สู้รบกับรัฐบาลทหารพม่าอยู่ในขณะนั้นทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งเงินสนับสนุนทั้งการฝึกกำลังพลมาจากไหนใครเป็นตัวหนุนหลังและรู้กันไหมปีๆเราค้าขายกับพม่ากี่หมื่นกี่แสนล้านและรู้ไหมไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้ราวๆ 30% มาจาก3แหล่งในพม่าคือเยตากุล ยาดานา และซอติกา และรู้กันไหมชายแดนกว่า 2,400 ตารางกิโลเมตรระหว่างไทยพม่ามีชนเผ่าผลุบเข้าผลุบออกเท่าไหร่เมื่อไทยไม่สามารถตามก้นสหรัฐยุโรปคว่ำบาตรพม่าและไม่ยอมให้ใช้ไทยเป็นเส้นทางส่งอาวุธให้ฝ่ายองซานซูจีไทยต้องถูกมหามิตรกดดันขนาดไหนไม่เพียงมหามิตรกดดันมหามิตรยังยืมมือมิตรในอาเซียนมากดดันเราด้วยเราอยู่ข้างนอกรู้แต่เปลือกรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศอยู่กับปัญหาเขาย่อมรู้อะไรรอได้อะไรรอไม่ได้ฉะนั้นอย่าใช้ความชังชาติและความคับแคบเป็นตัวตั้งในการพูดจาเลยรัฐมนตรีดอนท่านเชิญมาคุยนอกรอบใครมาก็มาไม่มาก็ไม่มาด่าความงี่เง่าของพวกเรากันเองก็ดีบางทีชาติจะขอบคุณนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 20 มิถุนายน 2566 นะครับกับเรื่องราวปฐมบทของรัฐบาลใหม่ที่เราจะต้องจับตามองว่าการเลือกประธานสภานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยหรือไม่ครับ